Audi TT Coupe 45 TFSI quattro S Line สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าค่ะคุณ ไม่ใช่ Adaptive Cruise ว่ะ ตัวเบาะโอ้ยหนังคันตล่าเฮ้ยกล้องมันชัดดีกว่าพี่ ไม่ตัดว่ะ
ไม่ตัด
สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร อืม
ถ้าขับเรียบร้อยมีดีกว่านี้แน่
วิ่งหลังยกออโต้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเจ๊เกียว ispeedTV กันอีกครั้งเนี่ยสำหรับวันนี้ค่ะเกียวพาทุกคนเนี่ยมาเรียกว่าเป็นการทดลองขับนะกับฝูง Audi ค่ะ ซึ่งวันนี้นะเขามีประจำการกันทั้งสิ้นเนี่ยสามรุ่นนั่นก็คือ Audi ที ที นะคะแล้วก็ Audi เอ ห้า จากนั้นก็จะเป็น Audi คิว สาม เนี่ยซึ่งบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเรามีการทดลองขับกันแบบยาวๆเนี่ยจากกรุงเทพค่ะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวเกียวจะพาไปชมว่าเขามีสมรรถนะอย่างไร มีกิจกรรมอะไรอย่างไรบ้าง ตามเกียวมานะจ๊ะ กิจกรรม Audi Blissful Trip ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการรวบรวมเอารถยนต์เรียกว่ารถยนต์พิมพ์นิยมของทาง Audi เอาไว้ทั้งสิ้น สาม รุ่นด้วยกันนั่นก็คือ Audi TT Coupe Audi เอ ห้า Coupe Audi เอ ห้า Sportback Audi คิว สาม และ Audi คิว สาม Sportback โดยรถยนต์กลุ่มนี้เนี่ยถือเป็นรถยนต์รุ่นยอดนิยมเนี่ยแล้วก็สามารถทำยอดจำหน่ายได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางบริษัท Meister Technic เนี่ยผู้จำหน่ายรถยนต์ Audi อย่างเป็นทางการในประเทศไทย จึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงสมรรถนะความน่าใช้เนี่ยของรถยนต์ในกลุ่มนี้ รวมทั้งเนี่ยเป็นการบอกเล่า เก้าสิบ กันแล้วกันว่าสำหรับรถยนต์เนี่ยในกลุ่มนี้ซึ่งเป็นรถยนต์เนี่ยนำเข้าทั้งคันน่ะแต่มีราคาจำหน่ายที่แบบสามารถจับต้องได้ ในขณะเดียวกันค่ะ ถึงแม้จะเป็นรถยนต์นำเข้าและอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยเซมิคอนดักเตอร์ใช่ไหมขาดแคลนกันทั่วโลก แต่ทางบริษัท Meister Technic เนี่ยได้มีการทำงานร่วมกับทาง Audi AG แบบอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียว ล่าสุดเนี่ยทางผู้บริหารของทาง Audi ประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าเขาได้รับการสนับสนุนเนี่ยด้านการวางแผนการผลิต และก็การจัดสรรโควต้า โดย Audi ประเทศไทยเนี่ยมีการเปิดเผยแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยมีความพร้อมในการส่งมอบรถยนต์ตลอดทั้งปีเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นยอดฮิตเนี่ยอย่าง Audi เอ ห้า Audi คิว สาม และ Audi TT Coupe เบื้องต้นเนี่ยในกลุ่มรถยนต์ทั้งสามรุ่นที่เกียวกล่าวไว้เนี่ยทาง Audi เนี่ยฮะได้มีการเปิดเผยค่ะว่าสามารถเนี่ยรับรถได้อย่างเร็วสุดๆเลยเนี่ยก็คือภายในสองอาทิตย์ และอย่างช้าสุดๆเนี่ย ราวๆหนึ่งเดือน โดยทุกคันเนี่ยมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ และนี่คือ Audi ที ที Coupe สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ Quattro S Line ราคาจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นคันที่เกียวจับฉลากได้ในครั้งนี้นะจ๊ะ เบื้องต้นเนี่ยเกียวอยากจะเล่าให้ฟังค่ะ สำหรับ Audi ที ที เนี่ยเขามีให้คุณเลือกทั้งสิ้นเนี่ยมี สาม รุ่นด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Audi TT Coupe สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ quattro S Line คันนี้ และก็มี Audi ที ที Roadster นะฮะ สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ quattro S Line ซึ่งมีความต่างกันที่ราคา สามแสน บาทเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ราคา สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แตกต่างกันเพียงอย่างเดียวคือหลังคาเปิดประทุนนะคะ แล้วก็นั่งได้ สอง ที่นั่งเท่านั้นค่ะ และเนี่ยปิดท้ายด้วย Audi ที ที อาร์ เอส เนี่ยซึ่งเป็นรุ่นท็อปของ ที ที นะคะราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับ Audi ที ที Coupe คันนี้เนี่ยซึ่งเป็นโมเดล Year สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเรื่องของรูปร่างหน้าตาหลายๆท่านก็พอจะรับทราบกันบ้างแล้วนะคะครั้งนี้เกียวขอเหลาแบบบางๆนะเนื่องจากว่าเราอยู่กับตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงเวลาจำกัดนะคะสำหรับสีสันภายนอกของ Audi ที ที Coupe เนี่ยเขาก็มีให้คุณเลือกทั้งสิ้น หก สีด้วยกันมีสีขาวเมทัลลิกเนี่ยสีดำเมทัลลิก สีเทาดำเมทัลลิกเนี่ยสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเหลือง ส่วนโทนสีของภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนนะคะ โดยดีไซน์ตัวรถเนี่ยเขามาในรูปแบบนะคะรถยนต์คูเป้ คูเป้ก็สองประตูนะคะ แต่บอกก่อนเขามีสี่ที่นั่งนะจ๊ะ แม้ที่นั่งด้านหลังจะค่อนข้างคับแคบ แต่ก็นั่งได้นะจ๊ะ มากันที่เรื่องของการดีไซน์ไฟหน้าค่ะ เขาให้เนี่ยไฟหน้ามาเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime ค่ะ สำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันเนี่ยแบบ แอล อี ดี นอกจากนี้เนี่ยภาพรวมของตัวรถเนี่ยเขามีมาพร้อมกับชุดตกแต่งเนี่ยภายนอกแบบ S-Line ค่ะ กระจังหน้านะได้รับการตกแต่งให้เป็นชิ้นงานสีดำเนี่ยฮะแล้วก็มีตัวแบตช์ที่เขียนว่า Quattro อยู่ด้านหน้า ที่บริเวณด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ยช่วยในการถอยจอดเข้าจอดเนี่ยมีทั้งสิ้นเนี่ยแปดจุดค่ะ หน้าสี่หลังสี่นะคะ ตามมาที่บริเวณด้านข้างตัวถังรถกันบ้างค่ะ คุณจะเจอกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่นะคะ ดีไซน์แบบ ห้า ก้านคู่นะคะ ขนาดล้อเนี่ย สิบแปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางขนาด สอง สี่ ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด จ้ะ สำหรับน้องน้อยคันนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกับระบบนะคะเบรกเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อค่ะ ไล่ระดับสายตาขึ้นมาคุณจะเจอกับแบตช์นะคะที่เขียนว่า S-Line ที่บริเวณด้านข้างตัวถังรถค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็สามารถปรับพับได้ด้วยไฟฟ้านะ แล้วก็มีไล่ฝ้า นอกจากนี้เขาก็ยังมีการฝังตัวนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่ปลายกระจกด้วย ไล่กันมาที่สะโพกของนางค่ะ คุณจะเจอกับความงดงามเนี่ยของการดีไซน์ นี่เลย ที ที เนี่ยบอกชื่อรุ่นที่บริเวณฝาถังน้ำมันค่ะ ดูบั้นท้ายนางสิคะ กลมกลึงไฉไลจริงๆนะจ๊ะ และที่บริเวณท้ายรถเนี่ยเขาก็จะมีวิงหลังหรือสปอยเลอร์หลังเนี่ยฝังอยู่นี่เลยที่บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เวลาวิ่งเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็แง้มขึ้นค่ะสำหรับนะคะ Audi ที ที Coupe สี่สิบห้า TFSI Quattro S-Line คันนี้นะคะ เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินแบบ Double Overhead Camshaft นะคะ สี่สูบแถวเรียงพร้อมระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบฉีดตรงเนี่ยหรือ Direct Injection นั่นเอง และตัว Turbo Charge เนี่ยพร้อมกับระบบหล่อเย็นด้วยอากาศค่ะ ขนาดความจุกระบอกสูบเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซีซีค่ะ โดยนะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าที่ ห้าพัน รอบถึง หกพันสองร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ส่วนแรงบิดเนี่ยให้มาที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ในส่วนของระบบส่งกำลังเนี่ยเขามาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ S-Tronic เจ็ด จังหวะนะคะ ตัวขับเคลื่อนบอกแล้วระบบขับเคลื่อนของเขาเป็นแบบ Quattro นั่นก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ความเร็วสูงสุดที่เขาสามารถทำได้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ครั้งนี้เกียวทดลองขับแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ขึ้นแบบสบายๆเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของความจุถังน้ำมันนะคะ เห็นตัวรถเขาดูเล็กๆใช่ไหม เขาจุอยู่นะ อยู่ที่ ห้าสิบห้า ลิตรนะคะ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเดี๋ยวเราไปเหลากันระหว่างขับแล้วกันนะคะ ตามเข้ามากันที่ภายในห้องโดยสารกันดีกว่าค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารบอกแล้วว่าเขามาพร้อมกับโทนสีดำนะ ดำดุ เบาะที่นั่งเนี่ยสำหรับเบาะที่นั่งคู่หน้าให้มาเป็นแบบดีไซน์สปอร์ตนะคะ คุณเห็นปะ เขาใช้หนังหุ้มเบาะอะตัดสลับกับ Alcantara คุณสัมผัสแล้วบอกเลยนะคะ นุ่มมากค่ะ นุ่มไม่พอนะคะ ยังนั่งแล้วแบบรู้สึกกระชับด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ตัวเบาะที่นั่งคู่หน้านะให้มาเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีระบบดันหลังสี่ทิศทางมาให้ด้วยนะคะ ส่วนเบาะที่นั่งด้านหลังเนี่ยเขามีมาให้จริงๆนะ อยากจะขึ้นไปนั่งนะ แต่พอดีของวางเยอะแยะนะ ก็เอาเป็นว่านั่งได้นะ แต่ก็อาจจะติดแข้งติดขาติดเข่ากันสักนิดนึงนะจ๊ะ ตามมานี่ ตามมานี่ในส่วนของบริเวณแดชบอร์ดนะ คอนโซลหน้าของเขาคุณเห็นใช่ไหม การดีไซน์โดยรวมเนี่ยเกียวมองว่านะฮะ ดูเรียบดูสปอร์ตตามสไตล์เขาเลยค่ะ เกียวมองว่านะดีไซน์ตัวกรอบแอร์เขาเนี่ยหลายๆคนมองสวยนะมันเหมือน turbine ใช่ไหม turbine เครื่องบินนะแต่จะบอกว่ามันบิดใช้งานเนี่ยถ้าคนใช้ไม่ค่อยคล่องแล้วกันนะ หาทางหมุนให้แอร์มันมาโดนหน้าโดนตัวเนี่ยลำบากนิดนึงนะมันจะมี mark จุดไว้นะคะก็สังเกตที่บริเวณ mark จุดค่ะ mark จุดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันหันไปทางไหนก็คือแรงลมนั่นแหละมันจะหันไปทางนั้นนะคะเข้าใจกันง่ายๆนะลองบิดบิดหมุนหมุนดูที่กรอบแอร์นะคะบิดได้ค่ะซึ่งถ้าผู้โดยสารเนี่ยที่นั่งมาด้วยเนี่ยร้อนเนี่ยอยากเร่งเร่งแรงลมนะคะอยากเร่งแรงลมเนี่ยก็สามารถปรับได้ที่ช่องแอร์ตรงกลางนะคุณเห็นนะมันจะมีสามช่องนะคะก็สามารถปรับได้ตรงกลางนะเกียวหมุนให้ดูนะมันก็จะมีแรงลมปรากฏอยู่คุณหมุนตรงกลางนะตรงกลางของช่องระบายลมนะคะถ้าเป็นกรอบนอกใช้หันหันซ้ายหันขวาเอาให้มันลมตรงหน้าแต่ถ้าเกิดตรงกลางเนี่ยมันจะมีปุ่มดำๆเงาๆเนี่ย นะคุณเห็นนะเป็นแบบ piano black เนี่ยบิดเอาค่ะเพิ่มแรงลมได้นะจ๊ะส่วนช่องแอร์นะช่องระบายลมแอร์ตรงกลางเนี่ยคุณเห็นนะตรงที่เป็น piano black ตรงกลางนะคุณเห็นนะมันจะขึ้นว่ายี่สิบสององศาใช่ไหมคะคุณสามารถปรับนะคะเรื่องขององศาได้ร้อนเย็นก็หมุนหมุนปรับตรงกลางเอานะคะส่วนด้านขวามือค่ะก็จะเป็นเนี่ยการปรับให้อยู่ในทิศทางที่คุณต้องการอ่ะเป่าตรงเข้าหน้าเป่าลงเท้าเป่าทั้งหน้าทั้งเท้าอ่ะเลือกเอาแล้วก็มีเรื่องของ ระบบหมุนเวียนนะระบบปรับอากาศหมุนเวียนภายในรถก็ตรงจุดนี้จ้าตามมาที่คีย์ลัดตรงนี้ค่ะนี่ก็คือปุ่ม Drive Select เนี่ยคุณสามารถเลือกได้ตามใจชอบเนี่ยคุณอยากจะขับในรูปแบบไหนอย่างไรเลือกเอาค่ะเขามีให้คุณเลือกทั้งสิ้นห้าโหมดนะคะก็เริ่มต้นจาก Efficiency ค่ะ Comfort Auto Dynamic แล้วก็ Individual ค่ะก็สำหรับผู้ขับขี่ก็ดูได้เนี่ยที่บริเวณหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเนี่ยที่คลัสเตอร์ด้านหน้าคุณนะจ๊ะ ปุ่มถัดมาก็จะเป็นเหมือน idling stop นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น เปิดปิด traction control นะคะต่อด้วยไฟ hazard นะคะเอาไฟฉุกเฉินแล้วกันง่ายๆแล้วก็ถัดมาค่ะเป็นนะคะปุ่มเปิดและการปุ่มกระดกวิงหลังนะคะซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ยคุณขับที่ความเร็วนะคะที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยวิงหลังเขาจะกระดกอัตโนมัตินะคะแต่ถ้าอยากจะโชว์อยากจะแบบนะ กดเปิดกดปิดเล่นได้นะและก็ปุ่มสุดท้ายนะคะสำหรับคนขี้รำคาญอย่างเกียวนะก็กดปิดมันไปค่ะเตือนรอบคันเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนวิ่ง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 ปิ๊ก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 อะไรรอบคันรำคาญปิดไปได้นะจ๊ะ อันนี้ปุ่ม Start Stop เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะสาวๆจ๋าส่วนด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นปุ่มเลือกคลื่นวิทยุแล้วกันนะคะแล้วก็ปุ่มเร่ง volume นะคะ
ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญน้อยๆนะคะมีช่อง ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้หนึ่งจุดค่ะ
ในส่วนของหัวเกียร์คุณเห็นนะ ก็จะมีเป็น plate นะแปะไว้ว่า S-Tronic เนี่ยก็เจ็ด speed เนี่ย หัวเกียร์ก็เล็กๆ น่ารักนะจับได้แบบกระชับแล้วก็ถนัดมือดีค่ะ แล้วก็สามารถผลักเกียร์ไปได้นะฮะเล่นเป็นแบบเกียร์ M เกียร์ manual ได้นะบวกลบก็อ่านค่าง่ายค่ะ ในส่วนของตำแหน่งแล้วก็แป้นเกียร์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีคีย์ลัดค่ะ ตุ่มด้านซ้ายมือที่เกียวนี้ใช้นิ้วเขี่ยๆอยู่นะเห็นไหม ปุ่มนี้เนี่ยผลักขึ้นก็จะเป็นการเข้าสู่ข้อมูลของระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ Navigation Plus เนี่ย with เอ็ม เอ็ม ไอ Touch ค่ะ โดยการแสดงผลเนี่ยก็จะไปโชว์กันที่จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเอ่อ Visual Cockpit เนี่ยที่บริเวณด้านหน้าคนขับอะค่ะ ขนาดเนี่ยใหญ่บึ้มแล้วก็ภาพกราฟิกสวยมากเนี่ยขนาดของเขาอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วค่ะ นอกจากนี้นะถ้าเกิดคุณกดลงนะก็จะเข้าสู่ระบบ Audi Smartphone Interface นะคะก็สามารถโทรเข้าโทรออกอะไรได้นะก็อันนี้ไม่ได้ใช้เกียวยังไม่ได้เล่นนะคะ ส่วนปุ่มด้านขวามือนะคลิกขึ้นนะคลิกขึ้นก็จะเป็นตัววิทยุแล้วกันแล้วก็คลิกลงก็จะเป็น media นะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้เล่นอยู่ดีค่ะ ไล่ลงมาก็จะเจอกับนี่เลยปุ่ม Center Command คุณเห็นใช่ไหมว่าตรงปุ่มนี้เนี่ยก็ใช้บิดบิดหมุนเลือกเนี่ยหมุนเลือกเมนูเอา แล้วก็มีตัวเมนูให้คุณเลือกเป็นแบบคีย์ลัดเนี่ยแล้วก็มีปุ่ม back
อ่าไล่ลงมาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ auto brake hold ค่ะ
แต่นะคะแต่ก่อนจะถึงตัวบริเวณที่เท้าแขนเนี่ยคุณจะเจอกับช่องวางแก้วน้ำที่หนึ่งนะคะ ช่องวางแก้วน้ำอันนี้คือโดดเด่นเห็นชัดนะคะถัดมาค่ะคุณจะเจอกับกล่องนะคะที่เป็นที่วางแขนเท้าแขน เปิดฝาขึ้นมา คุณจะพบกับผ้าอบเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะคะ แล้วก็มีเนี่ยโลโก้โลโก้ Audi นะคะ ถ้าไม่ใช้คุณโยนทิ้งไปนะคะ แล้วคุณสามารถกางในส่วนของนี่เลยเกียวทำให้ดู มันจะกลายเป็นนะคะที่วางแก้วน้ำในตำแหน่งที่สองจ้า อ่ะ เอาเป็นว่าปิดฝาเห็นไหมคะ คุณจะเห็นกับตัวที่เท้าแขนเขาก็บุนุ่มมาให้นะคะ ก็สวยงามดีไซน์โอเคกระชับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนนี้คือดีไซน์มาแบบบางๆจางๆ แต่ก็ใช้งานได้ค่อนข้างครบถ้วนค่ะ ทุกฟังก์ชันเนี่ยของภายในรถค่ะ แต่อันนี้แอบติงอยู่นิดนึงนะคะเป็นรถแนวแบบคูเป้ใช่ป่ะ เวลาเราจะเอี้ยวตัวไปคว้าตัวเอ่อ belt นะคะมารัดเราเนี่ย จริงๆอ่ะมันน่าจะมีไอ้สายเขาเรียกอะไรนะ ตัวส่งสาย belt อ่ะเนอะอันนี้เกียวอยากให้เสริมเข้ามานะในส่วนของตัวเนาะจ่ายสาย belt อ่ะเอออันเนี้ยน่าใช้ แต่ก็อย่างที่ว่าค่ะ หลายๆท่านคงทราบแล้วนะคะว่าสำหรับนะคะ Audi ที ที Coupe เนี่ยทาง Audi AG เนี่ยเขาเปิดเผยออกมาแล้วว่าเขาจะผลิตตัว Audi TT Coupe นะคะผลิตต่ออีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นแล้วก็จะเลิกผลิตจริงๆแล้วนะสำหรับสำหรับท่านใดที่สนใจนะในส่วนของ Audi TT Coupe นะ ตอนนี้เนี่ยเขามีนะในสต็อกนะถึง สิบห้า คันนะสำหรับ Audi ประเทศไทยนะ เรียกว่าพร้อมส่งมอบกันเลยทีเดียวค่ะ และตามที่ได้คุยกับทางผู้บริหาร Audi ประเทศไทยมาเนี่ยเขาแจ้งมานะคะว่าจะมีนะนำเข้ามาจำหน่ายเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ คันเนี่ยในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถ้าพลาดหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยไปรับรถกันอีกทีหนึ่งปีหน้าเลยนะจ๊ะ บอกก่อนนะว่าสำหรับ Audi ที ที Coupe เนี่ยถ้าใครหลงรักเนี่ยแล้วก็ชื่นชอบในตัวของเขารีบค่ะ รีบคว้ามาครอง เพราะเขามีแผนแล้วว่าจะหยุดการผลิตนะคะในอีก ปี สอง ปีข้างหน้าเนี่ยแหละ อ่ะ เรามาเหลากันต่อดีกว่าค่ะ ภายในห้องโดยสารของ Audi ที ที Coupe สี่สิบห้า TFSI quattro S Line คันนี้เนี่ยเขาให้ไฟเรืองแสงภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็นแบบ Ambient Light นะคะ การใช้แสงไฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟส่องแผนที่ไฟภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาใช้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของกระจกมองหลังเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบตัดแสงออโต้ค่ะ นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดเนี่ยคู่หน้า
ให้กระจกพร้อมไฟมาครบๆจ้ะ
พวงมาลัยเนี่ยให้มาเป็นแบบหุ้มหนังเนี่ยพร้อม multifunction แบบสามก้านเนี่ยทรงสปอร์ตท้ายตัดค่ะมาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ บริเวณใต้พวงมาลัยเนี่ยคุณจะเจอกับก้านค่ะใช้บังคับควบคุมเรื่องของระบบนะคะ Cruise Control ค่ะโดยตัวพวงมาลัยของเขาเองเนี่ยสามารถปรับได้นะคะทั้งหมด สี่ ทิศทางค่ะบนล่างนะขึ้นลงนะคะแล้วก็ดึงเข้าดึงออกค่ะตัวจอคลัสเตอร์นะก็มีความสวยงามคมชัดเนี่ยสามารถเลือกเรื่องของ Navi ได้เรื่องของการนะคะเรียกดูข้อมูลต่างๆเนี่ยเรียกว่าอ่านค่าง่ายชัดเจนคุณดูสีสันสวยงามดีนะคะแล้วก็มีให้คุณเลือกหลายฟังก์ชันนะคะสามารถปรับรูปแบบนะในส่วนของตัวจอได้ หลายรูปแบบแล้วกัน หนึ่ง สอง นะที่เกียวลองเล่นดูก็มีสองรูปแบบเนี่ยแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลค่ะ เข้าสู่ช่วงการทดลองขับกันบ้างดีกว่าค่ะหลังจากนั่งมาตั้งนานนะคะนั่งคู่พี่เขามานะ ตอนนี้เกียวได้ทดลองขับบ้างแล้วนะคะคุณเอ้ยกับเครื่องยนต์นะขนาด สองพัน ซีซีแล้วกันนะตีกันกลมๆแล้วก็ให้แรงม้าที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะเกียวบอกเลยว่าแบบจี๊ดจ๊าดมากตั้งแต่ออกตัวเลยนะคะยิ่งถ้าคุณเปลี่ยนโหมดนะมันจะมีโหมดที่เกียวบอกใช่ไหมเกียวเนี่ยลองเปลี่ยนโหมดดูนะคะตอนแรกเนี่ยอยู่ที่โหมดออโต้ก็ชิลๆแต่ชิลของเขานี่ก็หลังตึงติดเบาะเหมือนกันนะแต่พอเปลี่ยนค่ะมาเปลี่ยนเป็น dynamic คุณเอ้ยมันพะยะค่ะ ตามที่ตามที่เขาเคลมไว้เนี่ยที่อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ที่ ห้าจุดสอง วินาทีใช่ไหม เกียวมองเลยถึงแบบเป๊ะๆแน่นอนเนาะเชื่อว่าในชีวิตประจำวันของคุณคุณทั้งหลายนะคงไม่ได้ติดไฟแดงคันหน้าสุดแล้วกดมิดคันเร่งไม่ไม่ ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นคือจะบอกว่า เขาเคลมมาเป็นตัวเลขก็วัดด้วยนะความรู้สึกเอาก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปทดลองขับแบบโอ้ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยขนาดนี้ไม่พอพอไม่ต้องขนาดนั้นนะคะด้านการทดสอบเนี่ยในส่วนของการทรงตัวก็ดีเนี่ยอัตราเร่งเองก็ดีนะในช่วงของการทดลองขับบนนะคะบูรพาวิถีเนี่ยด้วยน้ำหนักตัวถังเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะแล้วก็เมื่อเทียบกับนะความเร็วที่เราใช้เนี่ยรวมถึงปัจจัยนะของลมที่ปะทะด้านข้างตัวรถค่ะความจริงเลยที่เกียวคิดน่าจะคิดว่าน่าจะ โยกโยนแน่นอนแต่ค่ะด้วยตัวรถที่มาในแนวสปอร์ตคูเป้ใช่ไหมคะตัวถังค่อนข้างที่จะเตี้ยติดพื้นนิดนึงการใช้ความเร็วการทำความเร็วแล้วก็การควบคุมพวงมาลัยเนี่ยบอกเลยค่ะว่าคุมง่ายแม่นยำและแปรผันตามความเร็วด้วยนะคะเรียกว่าเป็นรถยนต์ที่ให้ความคล่องแคล่วนะคะมั่นใจแล้วก็ขับสนุกตามสไตล์รถเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของการใช้ตัว Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัยนะคะก็ให้ความคล่องตัวสูงเลยทีเดียวค่ะการบวกการลบการกดขึ้นเนี่ยเติมความเร็วขึ้นแล้วก็การลดความเร็วลงก็มาตามสั่งไหมเกียวมองนะคะว่ามันยังมีช่วงที่ delay สักนิดนึงแต่ถามว่าน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดค่ะก็ขับสนุกตาม feeling ที่ได้รับนะคะ ส่วนในการใช้นะฮะเกียร์เป็นแบบ Tiptronic ใช่ไหมคะมีการผลักแล้วก็ผลักขึ้นดึงลงนะคะและที่สำคัญเนี่ยลองฟังเสียงดูค่ะ ไม่ตัดว่ะ
ไม่ตัดบอกแล้วรถพวกนี้ไม่ตัดหรอก ถ้ารถ
ไม่ตัดไม่ตัด เราลองเล่นนะคะในโหมดเกียร์นะเป็นแบบ Tiptronic ดูนะคะแล้วก็เข้าเป็นแบบเกียร์ M ดูค่ะ ก็ลองลากเนี่ยที่ เอ็ม สาม ดูนะคะ ไม่ตัดนะลากรอบแบบยาวๆกันไปเลยไม่ตัดแต่ก็คิดค่ะว่าเขาน่าจะมี save ในส่วนของ save ของเรื่องของเกียร์นะคะว่าอาจจะมีในส่วนของถ้ามันเกินรอบจนเกินไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะตัดให้แต่นี่เกียวไม่กล้าลากยาวจนเกินไปก็ลองดูนะคะเขาไม่ตัดให้นะเฮ้ยกล้องมันชัดดีกว่าพี่ ความเร็วเท่าไหร่อะถึงจะจอดับ สิบกว่าสิบสอง cruise control ยกขึ้นเนาะ แค่ยกขึ้นนะ cruise control ยกขึ้นเห็นป่ะ เอออ๋อยกขึ้น อ่าติดแล้วยกเข้าตัว ยกเข้าตัวคือสีเขียวเออเอาเว้ย เฮ้ยแต่มันไม่ใช่ adaptive ว่ะมันไม่ใช่ adaptive cruise ว่ะ เอออันนี้ตั้งไว้สี่สิบแปด ขึ้น ขึ้นทีละห้าก็ได้ขึ้นทีละหนึ่งก็ได้นะ ตบเข้าหาตัวนะ เริ่ม cruise ผลักออกก็ cancel สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร อืม
ถ้าขับเรียบร้อยมีดีกว่านี้แน่
ถ้าขับเรียบร้อยเรียบร้อยเนอะ
เออค่อยๆขึ้นค่อยๆลงอ่ะขับเร็วขับเร็วแหละแต่ต้องค่อยๆขึ้นค่อยๆลงไม่ใช่กระแทกกระแทกของเรามันกระแทกแรงไง
น่าจะ เออเรากระแทกเละเทะนะ มีมีเมนูดูเอา
เดี๋ยวเมืองฝนตกว่ะ
ชัวร์ แล้วมันมีแบบ เฮ้ย ละเอียดพี่ เมนูมันละเอียดดี
มาว่ากันที่เรื่องของระบบความปลอดภัยกันบ้างเนี่ยสำหรับ Audi TT Coupe 45 TFSI quattro S Line คันนี้เนี่ยเขาให้เนี่ยถุงลมนิรภัยคู่หน้ามา สอง ตำแหน่งค่ะสำหรับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารในขณะเดียวกันเขาให้ถุงลมนิรภัยด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยด้านข้างมาให้ด้วยนะคะนอกจากนี้เขายังมีระบบเตือนนะการคาดเข็มขัดนิรภัยซึ่งอันเนี้ยเกียวบอกว่าเกียวอยากได้ในส่วนของเนี่ยตัวจ่ายตัวจ่าย belt ด้วยนะอันนี้ถ้าได้เพิ่มก็คงดีแต่คงไม่มีแล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะเขายังมีในส่วนของระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะระบบล็อกเบรกขณะหยุดนิ่งหรือ Auto Hold Assist ที่เมื่อกี้เกียวบอกไปในส่วนของระบบเบรกเนี่ยเขาก็มีเรื่องของระบบป้องกันเนี่ยล้อล็อกหรือ เอ บี เอส มาให้มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีหรือ Traction Control System ก็มีมาให้นะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีระบบควบคุมการทรงตัวหรือ อี เอส ซี นะแล้วก็สุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของกล้องนะคะ ซึ่งเป็นกล้องนะคะแสดงภาพด้านหลังขณะถอยจอดนะคะซึ่งเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าโอ้มันชัดมากๆเลยเนี่ยสำหรับกล้องตัวนี้ ในส่วนของกิจกรรมนะคะตั้งแต่เช้าที่เราออกสตาร์ทกันจาก Audi Center Thailand เนี่ยที่แถวแถวถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะคะเพื่อมุ่งหน้าไปยังจังหวัดชลบุรีนะคะเบื้องต้นค่ะการใช้เส้นทางอย่างที่บอกคือเราวิ่งเส้นบุรพาวิถีกันขึ้นไปนะคะแล้วก็ วิ่งกันยาวๆนะคะไปที่บริเวณถนนค่ะเรียกว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดในจังหวัดชลบุรีเลยไหมอ่ะอันเนี้ยเขาเนี่ยพาไปที่สะพานชลมารควิถีเฉลิมพระเกียรตินะคะแปดสิบสี่พรรษาบริเวณถนนเลียบชายทะเลกันแล้วกันนะคะจากนั้นค่ะรถยนต์ Audi ในขบวนทุกคันเนี่ยก็เข้าไปนะคะร่วมกิจกรรมสักการะค่ะศาลเจ้านาจาซาไถจื้อ สำหรับท่านที่เกิดปีชงนะคะก็เข้าไปแก้ชงกันได้ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะซึ่งตั้งอยู่แถวแถวตลาดอ่างศิลาเนี่ยจังหวัดชลบุรีค่ะรู้จักกันเนี่ยในชื่อศาลเจ้านาจาค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเราก็ไปหยุดแวะพักกันที่ร้านอาหาร The Sea Garden ค่ะรับประทานอาหารกลางวันกันเนี่ยซึ่งไม่ไกลจากศาลเจ้านาจาเท่าไหร่นักค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยไปแวะกันที่จุดหมายสุดท้ายนะคะเป็นร้าน Muke The Cafe and Art Space เนี่ยซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาค่ะจังหวัดชลบุรีอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าบรรยากาศร้านนี้น่านั่งมากๆเลยเนี่ยสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะแนวแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างเกียวนี่เกียวชอบนะเกียวชอบแบบนี้อันนี้ก็แนะนำค่ะให้ไปรับประทานนะในส่วนของขนมเค้กนะแล้วก็เรียกว่ากาแฟกับชาเขาเนี่ยเด็ดจริงๆนะเกียวลองมาแล้วอันนี้แนะนำค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราทำการทดลองขับแล้วก็นี่เลยพากินพาชิมพาเที่ยวกันเรียบร้อยแล้วนะคะเกียวอยากจะฝากค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะรถยนต์รุ่นยอดฮิตเนี่ยที่วันนี้เราพามาทดลองขับกันตั้งแต่ Audi ที ที Coupe Audi เอ ห้า และก็ปิดท้ายด้วย Audi คิว สาม ย้ำกันสักนิดนะคะสำหรับ Audi ประเทศไทยเขาบอกแล้วนะว่าเขามีรถพร้อมส่งให้กับผู้ที่สนใจทันทีเลยนะเอาเป็นว่าถ้าสนใจเนี่ยติดต่อสอบถามได้นะคะที่โชว์รูม Audi ใกล้บ้านคุณนะคะเบื้องต้นเขามีนะมีที่ Audi Center Thailand นะคะที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม Audi นะคะที่เพชรบุรีตัดใหม่นะคะตามด้วย Audi พัทยา Audi ภูเก็ต Audi Service เชียงใหม่แล้วก็ Audi Service ราชพฤกษ์นะคะปิดท้ายกันค่ะที่ Audi อุดรธานีค่ะเรียกว่านะคะใกล้ที่ไหนก็ไปติดต่อสอบถามแล้วก็ทดลองขับได้ที่นั่นค่ะสำหรับทริปนี้เนี่ยเกียวต้องขอขอบคุณมากๆเนี่ยที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะในทริปในคลิปต่อไปนะคะเกียวจะพาทุกท่านไปรับชมรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดนะคะโปรดติดตามกันอย่างกระชั้นชิดนะจ๊ะสำหรับเทปนี้เกียวขอขอบพระคุณมากๆค่ะอำลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ